สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ ตอนนี้ เล่นว่านอ่านตำรามาถึงตอนที่ 28 แล้วค่ะ เป็นการเดินทางที่มาราธอนมาก แล้วก็เส้นทางยังอีกยาวไกลยิ่งนัก แต่ก็ช่างเถอะชีวิตคนมันก็ต้องมีภารกิจอะไรบางอย่างที่ต้องทำเนาะ เพราะฉะนั้นจะมีคนดู เพียงหนึ่งคน เราก็ถือเป็นภารกิจของเราที่จะต้อง สานต่อ mission นี้ไปให้จบนะคะ เพราะว่า เราอยากให้ ในเมื่อว่านมันเป็นของโบราณน่ะ เราก็อยากให้รู้ว่าคนเมื่อก่อนน่ะเขาบันทึกว่านโบราณเอาไว้อย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นลักษณะเป็นสรรพคุณ รวมไปถึงวิธีใช้ ถ้าเราจะเล่นของโบราณ เราก็ควรจะอ่านตามตำราโบราณ เราคิดของเราอย่างนี้นะคะ คนอื่นก็ แล้วแต่เนาะ เพราะมันเป็นอิสระทางความคิดของใครของมันอยู่แล้ว ว่านตัวที่ 28 นะคะ ว่านเพชรตาเหลือก ให้สังเกตอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนเล่นว่านใหม่ๆ เมื่อไหร่ว่านมีชื่อเพชรนำหน้า แปลว่าจะเป็นสายคงกระพัน คนเมื่อก่อนน่ะให้ความสำคัญกับว่านสายคงกระพันมาก เพราะเมื่อก่อนน่ะจะเต็มไปด้วยศึกสงคราม การรบราฆ่าฟัน การใช้กำลัง ทุกวันนี้มันจะเป็นสงครามเศรษฐกิจ หรือว่าสงครามเชื้อโรคเนาะแต่คนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะตีรันฟันแทงด้วยการเข้าประชิดตัว หรือว่าใช้อาวุธประดิษฐ์ในยุคสมัยนั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้ทันสมัยอะไร เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะโดนฟันโดนทุบโดนตีอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นความสำคัญของการเล่นว่านในสมัยก่อนจริงๆอ่ะเน้นทางคงกระพัน เพราะฉะนั้นว่านที่ได้ชื่อว่าเพชรนำหน้าเนี่ยค่ะจะเป็นสายคงกระพันทั้งนั้น แต่คงกระพันน่ะก็ยังไม่เท่าแคล้วคลาดนะคะ คงกระพันเนี่ยคือตีไม่แตกเลือดไม่ออก แต่เจ็บไหมเจ็บ แต่ถ้าแคล้วคลาดก็คือดีกว่าไหมถ้าจะไม่โดนตีนะคะ เพชรตาเหลือกก็ออกไปแนวนั้น ทีนี้มันจะมี อีกตัวหนึ่งคือว่านเพชรหลีก ซึ่งบางตำราเนี่ยระบุว่าเพชรตาเหลือกกับเพชรหลีกเป็นต้นเดียวกัน และบางตำราก็ว่าเป็นคนละต้น เราก็จะขอควบกันไปเลยนะคะ ทั้งสองตัว ว่านเพชรตาเหลือกตำราบรรยายเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง หัวเหมือนหัวกระเทียม ใบเหมือนใบกระเทียม มีอานุภาพมาก ถ้ากินทา แคล้วคลาดฟันแทงไม่ถูกเลย แคล้วคลาดนี่คือไม่โดนฟันนะ แต่ถ้าคงกระพันอะ โดนฟัน โดนแทง แต่ว่าเลือดไม่ออก อ่ะ มาดูเล่มต่อไป ตำรากบินว่านของหลวงประพัฒน์ ท่านบรรยายไว้ว่าอย่างไรบ้าง ว่านเพชรหลีกนั้นใบเหมือนใบกระเทียมหัวเหมือนหัวกระเทียมถ้าได้กินได้ทาแล้ว ฟันแทงไม่เข้า แต่ทางข่าว่าว่านเพชรหลีกนี้เป็นว่านแคล้วคลาดผู้ใดจะชกต่อยมิถูกเลยแต่ปลูกไว้ไม่ดี โดยทรัพย์สิน ที่ควรจะได้และยังย่อมเป็นอันตรายไป และมา ขั้นนี้ก็ไม่เคยเห็นเป็นแต่ผู้ใหญ่เล่ากันต่อต่อมาบางตำราเรียกว่าว่านเพชรตาเหลือก ก็คือว่านเนี่ยดีทางด้านแคล้วคลาดแต่เงินทองจะไม่เข้าเลยใครปลูกว่านนี้ไว้ในบ้านนี่ก็คือเงินทองที่ควรจะได้ก็จะไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีคำบรรยายในตำราเล่มอื่นๆด้วยแล้วก็ในตำราเล่มนี้ว่าว่านเพชรหลีกกับว่านเพชรตาเหลือกอ่ะเป็นตัวเดียวกันแต่เขาก็ยังยอมรับนะว่าเขาไม่เคยเห็นว่านตัวนี้เป็นแต่ผู้ใหญ่เล่าต่อๆกันมาไอ้ไม่เห็นนี่คือไม่เห็นว่านหรือว่า ไม่เห็นว่า ไอ้สรรพคุณก็ไม่รู้ได้เนาะ อันนี้พศอะไรนะ2504เล่มแรกที่ระบุไว้2473เป็นไปได้ไหมว่า2524นี่ก็เขาก็ไม่เจอต้นจริงแล้วสำหรับ คนที่เขียนตำราเล่มนี้อ่ะมาดูตำราดูว่านและพระเครื่องพระบรมธาตุดูบ้างนะคะพูดถึงว่านต้นนี้ไว้ว่าอย่างไร ว่านเพชรหลีกมีลักษณะใบหัว เหมือนต้นกระเทียมใช้กินแคล้วคลาด ชกต่อยไม่ถูกถ้าปลูกไว้ในบ้านท่านว่าทรัพย์สินเงินทองควรจะอยู่หรือจะได้มา ก็ย่อมเป็นอันตรธานไปว่านนี้ดีทางแคล้วคลาดเพราะฉะนั้นว่านนี้จะเป็นอันตรายกับคนยุคใหม่เนาะ เพราะคนยุคใหม่เรื่องตีวันลันฟันแทงมันน้อยลงแต่ว่าเรื่องหาเงินหาทองนี่สำคัญที่สุดถ้าเงินทองไม่เข้าบ้านเนี่ย จบ ไปต่อไม่ได้เลย อ่ะ ต่อไปตำราว่านพิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นหาวิธีได้พูดถึงว่านเพชรหลีกเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง ว่านเพชรหลีกต้นเหมือนกระทือผี ต้นแดงใบแดง โอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> ว่านเพชรหลีก หัวเหมือน หัวกระเทียมใบเหมือนใบกระเทียมเปลือกสีขาวใบใหญ่สั้นกว่าใบกระเทียม ถ้าจะ ไปสารทิศที่ใดเอาหัวว่านนี้ติดตัวไปย่อมแคล้วคลาด และหลีกเลี่ยงต่ออันตรายเครื่องสาตาวุธทั้งปวงหัวใบโขกกับน้ำสุราพอกทาแก้พิษต่างๆหายได้ทันทีคือกลุ่มว่านที่หัวมันกระเทียมเนี่ยหรือว่าเป็นพลับพลึงหัวเล็กอย่างเงี้ย ก็จะแก้พิษทุกตัวค่ะส่วนใหญ่แล้วจะแก้พิษได้ อ่ะเรามาดูตำราเล่มต่อไป ตำรากบินว่าน ของร้อยตรีสวิงพูดถึง ว่านตัวนี้ไว้ว่าอย่างไร ว่านเพชรหลีกบางตำราเรียกว่าว่านเพชรตาเหลือกลักษณะ ต้นใบเหมือนกระเทียมสรรพคุณถ้ารับประทานคิดดูสิเขียนไว้แค่นี้ สรรพคุณถ้ารับประทานหรือทาแล้วจะฟันหรือแทงมิเข้าแต่พวกชาวข่าแม้วข่าวว่าว่านเพชรหลีกนี้ถ้าปลูกไว้ไม่ดีทำให้ทรัพย์สินที่ควรจะได้ ทำให้แคล้วคลาดเลื่อนลอยไปหมดแต่ถ้าพกหรือติดตัวไปจะทำให้แคล้วคลาดอันตรายทั้งปวงอันนี้ก็ต้องเลือกเอานะ ว่าอยากโดนตีหรืออยากมีเงิน <laughs> ก็อยากมีเงินแล้วก็ไม่อยากโดนตีด้วยนั่นแหละ อ่ะมาถึงตำราคุณลักษณะและวิธีปลูกว่านพอมาถึงเล่มนี้นะคะจะแยกว่านเพชรตาเหลือกกับว่านเพชรหลีกออกจากกันเอามาดูซิเขาพูดถึงว่านเพชรตาเหลือกไว้ว่ายังไง ว่านนี้เป็นที่นิยมของประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมาก เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะคะ เพราะเมื่อคราวพม่าเข้าตีค่ายที่บางระจันนั้นพลพรรคของนายจันหนวดเขี้ยวล้วนได้รับแจกว่านนี้ติดตัวครบทั่วทุกคน แม้คนไทยจะขาดอาวุธดีเช่นปืนไฟแต่ก็ต้องทำให้พม่าเสียลี้พลในการปราบไม่ใช่น้อยแต่นั้นมาว่านนี้จึงเป็นที่ต้องการเสาะหาของผู้ทราบเกียรติศักดิ์ของว่านนี้ทั่วไปไม่แปลกเลยที่ว่านพวกนี้จะสูญหายเพราะมันเป็นว่านดีจน ใครจะอยากแจกให้ศัตรูหรือว่าให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ล่ะว่ามันมีของดีขนาดนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าปัจจุบันนี้ แทบจะหาว่านตัวจริงต้นเนี้ยไม่เจอ ลักษณะหัวกลมๆยาวๆ ทำไมถึงกลมๆด้วยแล้วก็ยาวๆด้วยคล้ายหัวกระเทียมหรือหัวหอมแต่ใหญ่โตเท่าหอมฝรั่งอย่างใหญ่ โอ้เขาบอกว่าเท่าหอมฝรั่งเลยนะแล้วหอมฝรั่งอย่างใหญ่ด้วยนะไม่ใช่หัวเล็กๆใบกลมไม่มีหยัก แต่บางใบก็ไม่สู้กลมนักโอ้โหบรรยายซัด น่าปวดหัวเลยก้านเขียวเหมือนก้านอุตภิษใบเขียวกว่าใบไม้ทุกชนิด ว่านนี้มีหัวผิดแปลกกว่าว่านชนิดอื่นมากโอ้โห ลอกมาจากตำราเล่มไหนเนี่ย ประโยชน์ถ้าได้กินหรือได้ทาว่านนี้แล้วฟันแทงไม่เข้าแต่พวกข่านับถือว่าว่านนี้เป็นว่านแคล้วคลาด ผู้ใดจะชกต่อยก็มักไม่ถูกแต่ถ้าปลูกไว้ในบ้านเรือนไม่ดีคือทรัพย์สินที่ควรจะได้ก็มักจะทำให้พลอยแคล้วคลาดไปด้วย ว่านนี้วิเศษดีตรงที่กินเข้าไปแล้วแคล้วคลาด คมหอกคมดาบถ้ายิ่งได้ทาตามตัวแล้วจะยิ่งขลังนักมีดคมๆสัก10เล่มฟันกระหน่ำลงไป ก็ไม่อาจเรียกเลือดออกมาได้เลยแม้เท่าเมล็ดงาท่านจึงบอกว่าเป็นว่านสำหรับป้องกันตัวโดยเฉพาะไปไหนๆจึงควรมีว่านนี้ติดตัวไปด้วยจะได้ป้องกันแคล้วคลาดจากอุปัตถวันตรายทั้งปวง แล้วเขาก็แยกว่านเพชรหลีกออกมาเป็นอีกต้นหนึ่ง ว่านเพชรหลีกลักษณะหัวมันกระเทียมใบเหมือนกระเทียมแต่ใหญ่และสั้นกว่าก้านเขียวเหมือนก้านอุตพิษประโยชน์ถ้าจะไปสารทิศใดเอาหัวว่านนี้ติดตัวไปด้วยย่อมแคล้วคลาดและ หลีกเลี่ยงต่อพยันตรายและบรรดาศาสตราวุธมีคมทั้งปวง ทางยาใช้หัวโขกกับน้ำสุราพอกทาแก้พิษต่างๆหายได้คือการเรียนรู้ตำราว่านนะคะถ้าสมมติว่าคิดว่า เรียนรู้เพื่อสะสมเนี่ยมันก็น่าจะเหนื่อยท้อแท้พอสมควรแต่ถ้าเราอยากได้ว่านดีๆสักต้นหนึ่งแล้วก็มีคนมาขายเราหรือเราไปหาเนี่ยอย่างน้อยการที่เรารู้ลักษณะที่แท้จริงที่เคยระบุไว้ในตำราโบราณเอาไว้เนี่ยก็จะทำให้เราเอาไปประกอบในการพิจารณาเลือกว่านตัวนั้นๆได้แต่แน่นอนว่าทุกวันนี้ว่านสายคงกระพันน่ะยิ่งนับวันแต่จะสูญหายเพราะคนทุกวันนี้ก็ไม่ได้เล่นทางคงกระพันแล้วแต่นิยมเล่นทางเมตตาค้าขายแต่ถามว่ามีไหมคนที่เล่นสายนี้มีแน่นอนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยก็เป็นประเทศของ เลือดนักสู้มันอยู่ในสายเลือด ไม่งั้นมวยไทยก็คงไม่ดังไกลไปทั่วโลกเท่าทุกวันนี้ นะคะเพราะว่ามันเป็นศิลปะที่ถึงแม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บตัวแต่ก็เป็นที่รักของคนทั้งโลกเลยแล้วตอนนี้มวยไทยดังมากนั่นก็แสดงว่าถึงแม้เราจะไม่ได้มีการลบราฆ่าฟันกัน จนจะต้องอาศัยว่านสายคงกระพันแต่ว่า เราก็ยังชอบกีฬาที่ถึงเนื้อถึงตัวหรือว่าศิลปะการป้องกันตัวแบบที่จะต้องเจ็บตัวเลือดตกยางออกกันอยู่ดีนะคะก็ยังกลับกลายเป็นกีฬาที่ยังเป็นที่นิยมของชาวไทยและชาวโลกมาจนถึงปัจจุบันนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวว่านน่ะ จะมีการใช้ กันมากน้อยแค่ไหนในปัจจุบันเนาะวันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบว่านเพชรตาเหลือกว่านเพชรหลีกว่าเขาจะเป็น ตัวเดียวกันหรือเป็นคนละตัวก็แล้วแต่จะพิจารณาเอานะคะเพราะว่าว่านโบราณบอกตรงๆว่ามันเกินสติปัญญาของคนอย่างเราที่จะไปฟันธงแล้วแต่ว่าอย่างน้อยก็มีตำราไว้เป็นคู่มือให้อุ่นใจเนาะพอได้มีทิศทางที่จะเล่นกันต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ